สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านวันนี้ป้าเต้จะพาไปดูดวงตัวอย่างผู้หญิงนะ เป็นคนเกิดวันอังคารที่ 31 มีนา 2541 เกิดเวลา 4 โมงเย็น 44 นาที ก่อนที่จะดูดวงป้าเต้ขออนุญาตโฆษณาค่ะ ก่อนไปดูดวงนะคะป้าเต้ขออนุญาตโฆษณานะคะป้าเต้รับดูดวงใช้แนวทางโหราศาสตร์ไทยป้าเต้เรียนมาจากตำราท่านอาจารย์บุษรินนะคะ ดังนั้นจึงใช้แนวทางของอาจารย์บุษรินในการทำนายนั่นเองนะคะป้าเต้รับดูดวงในราคากันเองนะคะใช้เวลาในการดูไม่เกิน1ชั่วโมงหรือไม่เกินชั่วโมงครึ่ง ถ้าใครไม่ต้องการคุยอยากจะให้ป้าส่งเป็นคลิปให้ก็มีบริการนะคะ แต่อาจจะคิดเงินเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะคะ ป้าเต้จัดทำ YouTube ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดูดวง หรือท่านที่เข้ามาดูแล้วสนใจแนวทางการดูดวงแบบนี้ ตัดสินใจมาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้ก็แอดไลน์หรือบางคนน่ะชอบวิธีการดูดวงของป้าเต้อยากจะแอดไลน์มาเรียนกับป้าเต้ก็ได้นะคะแอดมาที่ tayeiei1 เหมือนกันนะคะ ป้าเต้ ถ้าเกิดแชทมาแปลว่าป้าเต้คิดตังค์แต่ถ้าต้องการให้ดูฟรีนะคะ หมายถึงดูเป็นดวงตัวอย่างอย่างเงี้ยก็เขียนไว้ใน YouTube เลยนะคะ เดี๋ยวป้าเต้ก็มาตอบให้ ถ้ามีเวลาว่างก็คือไม่ติดสอน ไม่ติดดูดวงส่วนตัวป้าเต้ก็จะนำมาลงใน YouTube ให้อะนะคะ ถ้าว่างเมื่อไหร่ป้าเต้ก็มาทำนั่นเอง เพราะว่าโดยหลักๆแล้วป้าเต้ต้องการที่จะ มีรายได้หรือหารายได้นั่นเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นป้าเต้ก็ต้องการคนสนับสนุนเมื่อมาดูดวงหรือมาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้ก็อย่าลืมแนะนำหรือบอกต่อกันด้วยนะคะ อันนี้เป็น LINE ID ของป้าเต้เองนะคะ แอดมานะคะ แอดมาแล้วเจอรูปแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะป้าเต้ก็ เป็นผู้สูงวัยแล้วอายุ 60 ปีแล้วนะคะ อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกยอดกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดส่งขอบคุณด้วย Super Thanks นะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันดูดวงตัวอย่างจากป้าเต้นะคะ ท่านนี้เป็นเพศหญิงเกิดวันอังคารที่ 31 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2541 เกิดเวลาบ่าย 4 โมง 44 นาทีนะคะ เมื่อหาลัคนาออกมาแล้วเจ้าชะตาจะมีลัคนาอยู่ที่ราศีกันมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ตามตำราท่านอาจารย์บุษรินอ่านว่า เจ้าเรือนลัคนาไปอยู่ในเรือนไหนให้ อ่านว่ามีความสนใจเอาใจใส่ห่วงใยในเรือนนั้น ดังนั้นเมื่อเจ้าเรือนลัคนาไปอยู่ที่ปัตตานีอ่านว่าเจ้าชะตานั้นเป็นคนที่สนใจเอาใจใส่ในเรื่องคู่ มีความเอาใจใส่ มีความเขาเรียกว่าห่วงใยนะคะ เรียกว่ารักคู่มาก ดวงแบบนี้จึงอ่านได้ว่าเจ้าของดวงนั้นค่อนข้างที่จะรักคู่ลุ่มหลงคู่นั่นเองคนที่มีดาวหลายดวงไปอยู่ในเรือนปัตตานีอ่านได้ว่ามีโอกาสที่จะมีคู่ได้หลายคน หรือมีคนที่เจ้าชะตาชอบพอนั้นมี บุคลิกหลายแบบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะโอ้ถ้ามีเป็น10ดวงเลยไม่ได้แปลว่าแต่งงาน10ครั้งเหรออาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้แต่ให้บอกได้เลยว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะเลือกคู่ได้หลายคนที่นี้คนไหนจะเป็นคนดีบ้างนะคะเราก็ต้องตามไปดูอย่างดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนปัตตานีโดยพื้นฐานปัตตานีอริเจ้าเรือนอริคือดาวราหูไปอยู่วินาศนะคะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสมีคนรักมีแฟนขึ้นมาเมื่อไหร่แฟนหรือคนรักมักจะทำตัวข่มกับเจ้าชะตาคำว่าข่มนี้ก็คือทำตัวเหนือกว่าหรือมักจะเป็นศัตรูหรือเป็นคนแต่งงานแต่งการไปแล้วมีโอกาสที่อยู่กันไปนานๆทำตัวเย็นชาทำตัวไม่สนใจเจ้าชะตาอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือมีแฟนดุอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แม้ว่าดาวพฤหัสนั้นจะเป็นดาวที่เอาไว้ดูเรื่องสติปัญญาเอาไว้ดูเรื่องของความรู้ในราศีจักรได้มาตรฐานกลางๆในนวางได้มาตรฐานเป็น ราชาโชคนะคะก็เรียกว่าดาวพฤหัสดวงนี้ก็ยังมีมาตรฐานดีอยู่เมื่อเขาเป็นดาวพระศรีผู้หญิงนะคะถ้าเกิดว่ามีดาวสีตกอยู่ในเรือนอริเรือนมรณะเรือนวินาศให้เราอ่านไว้ก่อนเลยว่าเจ้าของดวงนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งตัวหรือเรียกว่าไม่สง่าไม่มีสง่าไม่มีราศีแก้เคล็ดแก้ดวงอย่างไรก็ต้องเสื้อหน้าผมเป๊ะไว้ก่อนนั่นเองดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุไปอยู่อริอ่านว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นศัตรูกับญาติพี่น้องมีเกณฑ์ที่จะไม่ถูกกันมีเกณฑ์ที่ญาติพี่น้องส่วนใหญ่มักมีปัญหากับเจ้าชะตาหรือเอาง่ายๆก็คือสื่อสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องหรือระหว่างญาติพี่น้องนั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่คุยกันเมื่อไหร่หรือมีเกณฑ์ที่จะขึ้นสู่โรงสู่ศาลเพราะว่าอริแปลว่าศาลหรือคดีก็ได้อะนะคะก็แปลว่าถ้าเกิดว่ามีมรดกขึ้นมาเมื่อไหร่มีเกณฑ์ที่จะได้ฟ้องร้องกันเมื่อนั้นแหละเพราะว่ามันมีคำว่าอรินี่แปลว่าศัตรูกันอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่ากันไม่ถูกกันบ้างก็เช่น เมื่อมีที่ดิน มีบ้านเรือนมีที่อยู่ที่อาศัยพูดจากันก็ปฏิสัมพันธ์กันในเชิงที่ไม่ดีพอมีมรดกมาก็อาจจะถึงขนาดฟ้องร้องกันหรืออย่างน้อยๆก็ขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะบางคนเขาก็บอกว่าโอ้ไปยื่นเป็นผู้จัดการมรดกเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ แบ่งมรดกไว้ให้ก็เลยไปศาลเพื่อยื่นคัดค้านหรือยื่นเป็นผู้จัดการมรดกก็เลยจำเป็นต้องไปสาเหตุที่มีดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่อริแบบนี้ก็มีเหมือนกันได้นะคะเมื่อเจ้าเรือนอริคือดาวราหูเมื่อดาวราหูไปอยู่วินาศปกติถ้าอริไปอยู่มรณะไปอยู่วินาศให้อ่านว่าเป็นดวงกินศัตรูศัตรูจะวิบัติจะฉิบหายไปเองโดยที่เจ้าชะตาไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าพูดให้มันเข้าใจง่ายๆอะนะคะแปลว่าไม่เยินยอไม่สรรเสริญเจ้าชะตาเกินไปก็อ่านว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ปล่อยวางได้ง่ายไม่ค่อยไปอีนังขังขอบกับใครใครมาทำอะไรแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลืมก็เลยกลายเป็นว่าศัตรูหายไปไหนแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ดาวราหูเป็น ได้ตำแหน่งประในราศีจักรและในนวางก็ถือว่าเป็นประด้วยนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเมื่อมีอุปสรรคมีปัญหาหรือเรียกว่าลบคูณลบเป็นบวกก็แปลว่ามักจะไม่ค่อยมีศัตรูที่ใหญ่เท่าไหร่นั่นเองนะคะศัตรูก็เรื่องเล็กๆน้อยๆดาวราหูเอาไว้ดูเรื่องอะไรอีกเอาไว้ดูเรื่องของมูละมูละก็แปลว่าเงินแปลว่ามรดกมักจะได้มาจากความตายความสูญเสียความเสียหายหรือถ้ามีทรัพย์สินมีเงินมีทองขึ้นมาเมื่อไหร่ มีโอกาสที่จะจับจ่ายใช้สอยมีโอกาสที่จะรักษาไว้ไม่ค่อยได้อ้าวเราไม่ไปดูกันที่เจ้าเรือนกระดุมพระเหรอก็ดูเหมือนกันนะคะแต่ว่าให้ถืออย่างนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่าน สองเรื่องสองเหตุการณ์นะคะปรากฏว่ามันเหมือนกันมันใกล้เคียงกันหรือตรงกันเป๊ะแปลว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงอย่างดาวศุกร์นั้นเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่ที่ปุตตะ ดาวศุกร์ในราศีจักรได้มาตรฐานเทวีโชคส่วนในนวางได้มาตรฐานนิดอย่างนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตาไม่ค่อยจะมีทรัพย์สินมีเงินมีทองมากเท่าไหร่นะคะเราก็เลยต้องตามไปดูว่า ถ้าเจ้าชะตาเองไม่ค่อยมีหลักทรัพย์ไม่ค่อยมีเงินมีทองลำบากไหมก็ต้องลำบากสิคะถ้าไม่มีเงินไม่มีหลักทรัพย์ใช่ไหมคะเราก็เลยตามไปดูปุตตะเมื่อตนุไป เจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่ปุตตะก็คือเงินทองทรัพย์สินที่จะหามาได้หามาได้ง่ายๆหรือลูกมีส่วนที่จะทำให้เจ้าชะตาเกิดคำว่ามีเงินมีทองแต่เขาได้ตำแหน่งนิดนิดในนวางก็แปลว่าคุณภาพไม่สูงเท่าไหร่ก็แปลว่าหาเงินได้ไม่เยอะแต่เจ้าเรือนปุตตะคือดาวเสาร์ดาวเสาร์นั้นเขาเป็นดาวพระเดชนะคะในราศีจักรได้มาตรฐานกลางๆแต่ว่าในนวางได้เป็นเกษตรโอ้โหอย่างเงี้ยเราต้อง ดวงนี้ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนมีชื่อเสียงมีเครดิตดีไหมเป็นคนมีความขยันมีความอดทนต่อการเรียนไหมก็ต้องบอกว่าใช่นะคะ ขยันอดทนต่อการเรียนดีแต่ว่าการเรียนมักจะมีอุปสรรคมีปัญหานะคะคืออยากเรียนชอบเรียนแต่การเรียนจะมีอุปสรรคเพราะว่าดาวพฤหัสที่เอาไว้ดูเรื่องของการเรียนไปอยู่อริอริก็คืออุปสรรคปัญหากว่าจะเรียนจบได้เนี่ยก็ต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาหรือเรียกว่าอย่างน้อยๆคุณก็ต้อง กู้เงินเรียนอย่างเงี้ยเพราะว่าอริมันแปลว่าหนี้สินได้ด้วยนั่นเองนะคะ เมื่อมีลูกลูกเป็นอภิชาติบุตรหรือไม่ก็ต้องบอกว่าลูกบางคนของเจ้าชะตากลายเป็นเด็กดีนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เลี้ยงดูปูเสื่อ เจ้าชะตาเป็นอย่างดีนั่นเองถ้าถามว่าดวงแบบนี้มีลูกดีไหมมีลูกได้เลี้ยงดูไหมถ้ามีลูกหลายคนลูกคนไหนจะเลี้ยงก็ต้องลูกคนที่แบบลักษณะของดาวเสาร์นะคะเป็นยังไงบ้างก็จะเป็นคนออกแนวลักษณะท่าทางเคร่งขรึมนะคะเป็นคนที่เจ้าระเบียบเป็นคนที่ อยู่ในระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์สูงทำอะไรก็มักจะมีมาตรฐานแบบเป๊ะๆนั่นเองหรือรูปร่างกระดูกใหญ่นะคะเป็นคนที่ออกแนวสูงหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็จะเป็นคนที่ลักษณะแบบนี้จะได้เลี้ยงดูปูเสือเจ้าของดวงนี้เองนะคะทีนี้ไปดูเรื่องเจ้าเรือนสหัสช้าดาวอังคารนั้นไปอยู่ไหนปรากฏว่าดาวอังคารไปอยู่ปัตตานีปกติถ้าสหัสช้าไปอยู่ปัตตานีแปลว่ามีโอกาสที่เพื่อนส่วนใหญ่ที่คบหาสมาคมกันอยู่เนี่ยมักจะเป็นเพื่อนผู้ชายเจ้าชะตาชอบ คบเพื่อนผู้ชายมากกว่าเพื่อนผู้หญิงนะแล้วเราไปดูว่าเขาเกิดวันอะไรปรากฏว่าเกิดวันอังคารดาวบริวารเขาบริวารนี่แปลว่าเพื่อนเก่าเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนนะคะคบกันได้นานมากก็ยังคบกันอยู่เมื่อไปอยู่ปัตตานีอย่างนี้ก็อ่านว่าเจ้าชะตากับเพื่อนจะคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนหรือคบกันไปคบกันมาเจ้าชะตาก็เลยไว้วางใจเพื่อนทำไปทำมาเพื่อนก็จะอาจจะกลายมาเป็นแฟนถ้าเห็นดวงแบบนี้แล้วส่วนใหญ่นะคะก็บอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจคนอื่นง่ายเท่าไหร่นะคะ ก็คือเกิด คบหาสมาคมกับใครก็ต้องเกิดความไว้ใจหรือเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันก่อนถึงจะตกลงกันมาเป็นความรักในภายหลังคนที่มี7กับ3อยู่ที่เดียวกันเลงกันหรือ อยู่คนละขั้วก็ได้นะแต่ว่ามีเกณฑ์สูงมากที่เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ได้ผ่าตัดอย่างน้อยๆ1ครั้งในชีวิตของเจ้าชะตานั่นเองนะคะหรือถ้าไม่ได้ผ่าตัดก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะมีเรื่องเฉียดตายเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์อุบัติเหตุเขาเรียกว่าถ้า7กับ3ไปอยู่ในที่ไหนเนี่ยก็มันแปลว่าคู่ศัตรูคู่แตกคู่หักคู่แยกนะคะดังนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะกับคนรักกับคู่นั้นก็คือคนอื่นทำร้อยแปดพันประการไม่เป็นไรแต่พอคู่ทำปุ๊บหงุดหงิดทะเลาะกันบ่อยตีกันบ่อย บางคนก็บอกว่า7กับ3อยู่ด้วยกันไม่ได้แปลว่าตีกันนะแต่ว่าแฟนมีเกณฑ์ที่จะได้ผ่าตัดบ่อยนั่นเองนะคะซึ่งบางดวงเขาก็บอกป้าเต้มาแบบนี้นะป้าเต้ไปทำนายว่ามีโอกาสได้ทะเลาะกับแฟนบ่อยเพราะว่ามีดาวคู่ศัตรูหรือคู่แตกคู่หักคู่แยกไปอยู่ตรงปัตตานีเพราะฉะนั้นโกรธกันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ถึงขนาดต้องลงไม้ลงมือระวังนะแฟนจะตีเอาอย่างเงี้ยนะคะจะเตะจะต่อยเอาเขาบอกว่า ทายแบบนี้ได้ไหม แฟนนั้นมีเกณฑ์ ได้ผ่าตัดอยู่บ่อยๆเช่นผ่าตัดกระดูกหรือผ่าตัดเกี่ยวกับกระดูกหลังอย่างเงี้ยเพราะว่าดาวเสาร์อย่างน้อยๆเขาก็ว่าด้วยเรื่องกระดูกในร่างกายหรือว่าด้วยเรื่องผู้ใหญ่นั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อเขาไปอยู่ในเรือนปัตตานีอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ทะเลาะกันกับแฟนง่ายแปลว่าแฟนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนได้รับการผ่าตัดซะเองนั่นเองเพราะว่าดาวที่ไปอยู่ในเรือนคู่ส่งกำลังถึงลัคนาในระดับ 50% แต่ถ้าเป็นเรื่องคู่ก็อยู่ในระดับ 100% ทีนี้แฟนจะดีหรือไม่ต้องตามไปดูคุณภาพของดาวพฤหัสและดาวที่ไปอยู่ในเรือนปัตตานีด้วยนะคะ ปกติอังคารเล็งลัคนาก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตานั้นเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว แต่โกรธง่ายหายเร็วในระดับไหนในระดับ 50% เสาเล็งลัคนาล่ะเสานี่แปลว่าความเจ้าระเบียบความจู้จี้จุกจิกความอยู่ในกฎในเกณฑ์นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะปล่อยวางได้ง่าย ๆ หรือชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เมื่อไปอยู่เรือนปัตตานีเขาก็ส่งกำลังถึงลัคนาในระดับ 50% แต่เป็นอุปนิสัยของแฟนในระดับ 100% อย่างเงี้ย ซึ่งเราอยากจะรู้ว่าดาวดวงไหนที่ส่งอิทธิพลถึงเจ้าชะตามากที่สุด เราก็ต้องไปดูว่าเจ้าชะตานั้นมีลัคนาอยู่ที่ราศีกันกี่องศานะคะ พอเราไปดูกี่องศาแล้วเราก็ตามไปดูดาวอื่นๆนั่นเองว่าแล้วป้าเต้ก็จะพาไปดูนะคะ อยากจะรู้ว่า เจ้าเรือนลัคนานะคะ ได้กี่องศาให้เราเอาเมาส์ไปชี้ มันขึ้นมาที่ 6 องศานะคะ แล้วก็ดาวเสาร์ได้กี่องศา ดาวเสาร์ 22 ดาวเกตอยู่ที่ 6 องศา ดาวพุธอยู่ที่ 11 องศา ดาวอังคารอยู่ที่ 26 องศา ดาวอาทิตย์อยู่ที่ 16 องศา แสดงว่าดาวเกตกับดาว พุธนี่แหละส่งกำลังถึงลัคนามากที่สุด เพราะว่าเขามีองศาใกล้กับดาว เจ้าเรือนลัคนานะคะ เมื่อเขาใกล้อย่างเงี้ยก็แปลว่าดาวเกต เอาดาวเกตจะทำนายอย่างไรล่ะ ก็ต้องทำนายเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆ เป็นคนที่ออกแนวไม่เหมือนใครในวัยเด็กๆ หรือในวัยตอนต้นของชีวิตมักจะชอบคบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือกับเพื่อนกับมิตรสหายเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าชะตาก็จะทำตัวแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร ชอบทำตัวเด่นกว่าเพื่อน ดังนั้นก็เลยมีโอกาสที่เพื่อนรุ่นเดียวกันนี่จะไม่คบหรือเจ้าชะตาไม่คบคนรุ่นเดียวกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าท่าทางเจ้าชะตาก็ออกจะหน้าหมันไส้อยู่เหมือนกัน แล้วดาวพุธอยู่ในเรือนนี้ล่ะ เขาเรียกว่าดาวพุธอยู่ในเรือนนี้ได้ตำแหน่งประส่วนในนวางได้มาตรฐานดีขึ้น เขาเป็นอะไรบ้าง เป็นอะไรนี่แปลว่า หนึ่งละนะคะ ดาวพุธนั้นเป็นดาวอายุแปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้มีเกณฑ์ที่จะสุขภาพแข็งแรงดี แต่ดาวพุธอยู่คู่กับดาวอังคารเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา บางทีก็อาจจะมีวาจา เขาเรียกว่าพูดให้คนอื่นได้ถึงพริกถึงขิงนะคะ ส่อเสียดคนอื่นได้เก่งพูดให้คนอื่นเจ็บใจได้เก่งนั่นเอง แต่ว่าต้องพูดในขณะที่เจ้าชะตานั้นโกรธหรือโมโหหรือ หมั่นเคี้ยวหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะออกแนวว่าให้คนอื่นได้เจ็บแสบได้เหมือนกันนะสำหรับพุธอยู่ในเรือนนี้ ถ้าเราไปดูเรื่องวาสนาพุธเป็นเจ้าเรือนอะไร เป็นเจ้าเรือนกัมมะ เป็นเจ้าเรือนตานุรักษ์ เมื่อกัมมะตานุไปอยู่ที่ปัตตานีก็อ่านว่างานอยู่ที่ตรงปัตตานีมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับแฟน เพราะว่าทำงานร่วมกันหรือได้มีโอกาสลงทุนร่วมกันนะคะ หรือได้ ทำธุรกิจร่วมกันกับแฟนอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือเป็นหุ้นส่วนกันกับแฟน หรือไปทำงานก็เลยเจอกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เนื่องจากว่าดาวเสาร์นั้นในราศีจักรเขาได้มาตรฐานดีก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นผู้ที่มีความอดทนสูง ดาวอาทิตย์ผิดกับอังคารเมื่ออยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังที่สุดก็คือแปลว่าการทะเลาะกันนั่นเอง ทะเลาะกันทีไรก็อาจจะ ถือปืนคนละกระบอกถือมีดคนละ <laughs> เล่มอย่างเงี้ยนะคะ เข้าข่ายประหัตประหารก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าล้อเล่นไปนะ ดวงแบบนี้มีโอกาสจะทะเลาะกันสูง แม้ว่าคู่แต่ละคนโดยเฉพาะดาวอังคารนะคะ ก็ออกแนวตำรวจออกแนวทหารออกแนว เป็นวิศวกรรมวิศวกรหรือออกแนวพ่อค้านะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ก็เด่น ดาวอังคารก็เด่นนี่ก็จะออกแนวอาชีพที่อยู่ในเกณฑ์การต่อสู้หรือไม่ก็เป็นนักเลงไปเลยอย่างเงี้ยเป็นต้น ไม่ใช่อันธพาลนะคะ ออกแนวนักเลงออกคนใจใหญ่ใจกว้างนั่นเอง ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนโชคลาภเมื่อไปอยู่ที่สุภานะคะ จันทร์นั้นเขาในตามทักษะผินถือว่าเป็นกาลกินี เมื่อกาลีไปอยู่ในเรือนไหนมีโอกาสจะเดือดเนื้อร้อนใจในเรือนนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ที่ญาติผู้ใหญ่อาจจะปฏิสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเข้าบ้านเมื่อไหร่จะมีความทุกข์ใจมีความร้อนใจไม่ค่อยมีความสุขเลยเวลาได้อยู่บ้านหรือเมื่อจันทร์เป็นกาลกินีจันทร์เป็นตัวแทนของคุณแม่ก็มีโอกาสสูงมากที่กับคุณพ่อกับคุณแม่นั้นจะไม่ค่อยจะถูกชะตากันเขาเรียกว่าคุณกันคุยกันเมื่อไหร่ก็ทะเลาะกันเมื่อนั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะและเมื่อถึงอุปนิสัยเจ้าชะตาก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นอุปนิสัยก็จะมีท่าทางประดักประเดิดไม่สมกับความเป็นหญิงไม่อ่อนหวานไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็จะออกแนวอุปนิสัยเหมือนผู้ชายดาวจันทร์ในราศีจักรได้มาตรฐานอุดส่วนในนวัง จันทร์ดวงนี้ได้มาตรฐานประ ก็แปลว่าไส้ในดวงชะตาก็คือ คำว่าสุภะสุภะแปลว่าความสุขความเจริญลาภะแปลว่าโชคลาภก็แปลว่ามีโอกาสมีโชคมีลาภเหมือนกัน แต่จะได้ไม่เป็นชิ้นใหญ่ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ เพราะว่าในนวางเขาเป็นประ แต่ขอให้รู้ไว้นะคะ คนที่ดาวจันทร์ได้มาตรฐานเป็นประ ไม่ว่าจะราศีจักรหรือในนวางจักรเจ้าชะตาจะเป็นคนมีเสน่ห์ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่จะชอบมากนะคะ โดยเฉพาะคุณสูงวัย เพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสที่ถ้าแต่งงานแต่งการกับผู้ใหญ่ไปแล้วผู้ใหญ่จะรักจะเมตตาทีนี้ เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ก็ถามหนึ่งละเรื่องความรักเนาะสองเรื่องของการงานสามเรื่องการเงินสี่ในวัยแก่จะลำบากไหมก็คือคุณต้องไปเตรียมตัวในเรื่องของการเงินนะคะ เนื่องจากเจ้าเรือนการเงินคือเลข6เขาได้มาตรฐานที่ถือว่าไม่สวยหรูเท่าไหร่ในนวังก็ต้องบอกว่าให้กลัวจนไว้ก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดาวมนล้าของคุณ เนื่องจากว่าเป็นคนเกิดวันอังคารดาวมนล้าคือดาวราหูนะคะ เมื่อดาวราหูไปอยู่วินาศแบบนี้ก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะจับจ่ายใช้สอยอย่างสิ้นเปลือง หรือต้องเอาเงินไปเก็บในรูปแบบของคำว่าพวกประกันชีวิตพวก ไปเก็บในรูปแบบของหุ้นอย่างเงี้ยถึงจะเก็บไว้ได้นานนะคะ หรือเขาเรียกว่าเก็บลืม เพราะว่าการที่เราซื้อประกันชีวิตกว่าเขาจะจ่ายให้เรามานู่นอายุ 50 ปี 60 ปีอย่างเงี้ย ถ้าทำหลายๆฉบับบังคับตัวเองให้มีรายจ่ายเพื่อเป็นเงินลงทุนอนาคต อันนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกดีนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยล่ะ เมื่อความมั่นคงบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยไปอยู่อริ อยู่อริอย่างเงี้ยแปลว่าอยู่บ้านของตัวเองไม่ค่อยมีความสุขต้องไปอยู่บ้านเช่านั่นเองนะคะเขาเรียกว่ากับพี่น้องก็ไม่ค่อยจะถูกกัน ส่วนแฟนนะคะที่เห็นว่าจะดีหน่อยเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่ามีดาวหลายดวงมาชอบมาพอแต่ก็มีโอกาสที่จะอยู่กันไม่ยืด เพราะว่าไปตบไปตีไปต่อยกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นดวงแบบนี้คุณก็ต้องใจเย็นๆลงนั่นเอง เพราะว่าถือว่าคุณใจร้อนต้องใช้ สติใช้ความสุขุมความใจเย็นมากกว่าที่จะใช้อารมณ์นั่นเอง เรื่องเด่นนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าเรือนกัมมะนั้นดาวพุธเขาถือว่าเด่นอยู่ เพราะฉะนั้นงานอะไรที่เหมาะกับคุณ งานอะไรที่ เกี่ยวกับเรื่องของการไปอยู่ในส่วนของคำว่าการขายก็พอได้อยู่นะคะ แต่อย่าลืมว่าคุณต้อง ระมัดระวังคำพูด สาเหตุที่บอกว่าการขายพอได้ก็อาจจะเป็นพวกขายส่งอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่า1กับ4อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่แปลว่านักธุรกิจหรือว่าแปลว่าเกี่ยวกับการค้า แต่ว่าดูด้วยว่าดาวพุธไปอยู่บ้านของราศีมีนนะคะ ก็จะมีวาจาที่กระทบกระเทียบเปรียบเปยส่อเสียดคนได้เก่ง ถ้าคุณไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ หรือไม่สามารถจะควบคุมคำพูดได้ ก็ไม่เหมาะกับการไปทำงานด้านการพูดการเจรจาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนจ้างไปอยู่ในส่วนของทวงหนี้ทวงสินอันนี้ก็ถือว่าเหมาะได้เหมือนกันนะคะ ไปเป็นคนกลางไปเป็นตัวแทนนายหน้า คือคำว่าปากพาจนปากพาเสียหายนะเขาเรียกว่ามันก็อาจจะมีบ้างนั่นแหละ แต่เมื่อเราเติบใหญ่ขึ้นมาเมื่อเรามีอายุมากขึ้นมานะคะ พอเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็จะลดน้อยลงนั่นเอง ถ้าใครเนื่องจากว่าพุธในนวางได้มาตรฐานดีอย่างนี้ก็แปลว่าพยายามที่จะปรับตัวเอง มีความเฉลียวฉลาดในการจะปรับปรุงตัวเองนั่นเองนะคะ มีโชคมีลาภบ่อยไหมเมื่อเจ้าเรือนโชคลาภไปอยู่สุภะก็พอจะมีบ้างนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่พุธจรมาทับมาเล็งกับดาวจันทร์เช่นตั้งแต่วันที่ 24 เดือนตุลาคมถึงวันที่ 2 เดือนมกราเป็นช่วงที่น่าเสี่ยงหวยรวยเบอร์สำหรับเจ้าชะตาได้เหมือนกันนะคะค่ะสำหรับดวงนี้นะป้าเต้ก็ขอดูเป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาที่ tayeiei1 หรือฟังไม่ทันไปดูตรงเพิ่มเติม หรือไปตามต้นคลิปที่ป้าเต้เล็งไว้หรือลงไว้นั่นแหละนะคะ สำหรับวันนี้ป้าเต้ขอบคุณ FC ทุกท่านและขอบคุณเจ้าของดวงที่มาร่วมใน YouTube นะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ